Day สี่เรายังอยู่กันที่เมือง Hakodate วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกับซากุระ แล้วตอนเย็นก็จะเดินทางกลับ Sapporo อาหารเช้าวันนี้มาตลาดปลาอีกเช่นเคย ชอบที่นี่มาก ของสดจริงๆ วันนี้กินเบาๆซาลาเปาปู ขาปู เมลอนหวานๆ จากนั้นเราขึ้นรถรางไปถนนซากุระ ถนนเส้นนี้จะมีต้นซากุระทั้งสองฝั่ง เหมือนเดินอยู่ในอุโมงค์ซากุระเลย ถ่ายรูปก็ระวังรถกันด้วยนะ และแล้วเราก็ได้กินสักทีร้านดังของเมือง สั่งเป็นเบอร์เกอร์ไก่ทอดและข้าวทงคัตสึเบอร์เกอร์เขาอร่อยจริงๆ สาขานี้คนไม่ค่อยเยอะ เพราะไกลจากแหล่งท่องเที่ยวด้วยแหละ วินาทีต่อจากนี้เราจะได้อยู่กับต้นซากุระ หนึ่งพัน กว่าต้น ที่สวนโงเรียวกาคุ พื้นที่กว้างมาก ไม่ต้องแย่งกันถ่ายรูป พันธุ์ซากุระที่นี่จะเป็นสีขาวกำลังบานเต็มที่เลย สวยมาก เดินเพลิน เดินไปเราก็จะเห็นคนญี่ปุ่นนั่งปิกนิกกัน ปิ้งย่างใต้ต้นซากุระ mood ดีมาก ถ้าอยากรู้ว่าที่เนี่ยใหญ่ขนาดไหน ก็ต้องขึ้นไปดูบนหอคอย ค่าเข้าคนละ หนึ่งพัน เยน ส่วนที่นี่เป็นรูปดาวสีชมพูอ่อนๆ เพราะมีซากุระเต็มทุกพื้นที่ สวยมาก เราเองก็เดินไม่ทั่วนะ ใหญ่เกิน เมื่อเราถ่ายรูปครบ หนึ่งพัน รูปแล้ว แล้วยังมีเวลาเหลือ ตัดสินใจกันว่าจะกลับไปที่โกดังแดงอีกครั้ง เพราะเมื่อวานรูปไม่สวย แสงไม่มี ต้องกลับมาแก้ ที่เดิมมุมเดิมแสงใหม่ชุดใหม่ คิดถูกแล้วที่กลับมา มีแดดเท่ากับรูปสวย แวะซื้อเบนโตะที่โกดังแดง ไปกินระหว่างรอขึ้นรถกลับ Sapporo เจอกัน Day ห้าที่ Sapporo